มาเล่นเกมฝึกสายตากันไหม มา เริ่ม
สิทธิอำนาจทั้งหมด ในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ส่งมาไว้แก่เราแล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไป และนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไป และนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จง บัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ และสอน พวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัด ที่เราสั่งพวกท่านไว้ และนี่แหละเราจะอยู่กับท่านทั้งหลาย เสมอไป จนกว่า จะสิ้นยุค สิทธิอำนาจทั้งหมด ในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ส่งมาไว้แก่เราแล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไป และนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไป และนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ และสอน พวกเขาให้เธอรักษาสิ่งสารพัด ที่เราสั่งพวกท่านไว้และนี่เราที่อยู่กับท่านทั้งหลาย เสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโปรดปรานนะคะ ในช่วงข้อท่องจำประจำสัปดาห์วันนี้นะคะ วันนี้เราถ่ายกันนอกสถานที่ค่ะ เป็นป่าชายเลนของบางขุนเทียนนั่นเองนะคะ เรามาท่องข้อท่องจำกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไป และนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ มัทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 19 ค่ะ เรามาท่องกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไป และนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ มัทธิวบทที่ 18 ข้อที่ 19 ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับครูสอนนะคะ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆคงได้เล่นสนุกเฉลิมฉลองในวันสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่เอ๊ะไหนใครไม่เปียกน้ำบ้างนะ ยกมือขึ้นหน่อย อุ๊ย ไม่มีใครไม่เปียกเลยใช่ไหมคะ เปียกกันทั่วหน้าทุกคนเลย เอ๊ะแล้วในช่วงที่ผ่านมาก็ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะ ที่เราเนี่ยได้ร่วมเฉลิมฉลองและยินดีด้วยกันนั่นก็คือ วันอะไรคะเด็กๆ วันอีสเตอร์นั่นเองที่เราฉลองในการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูของเรา และในเหตุการณ์ในวันอีสเตอร์นี้เอง ก็มีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เราก็ได้เรียนรู้กันมาแล้วในบทเรียน ถนนสู่เยรูซาเล็ม ไหนเรามาทบทวนกันหน่อยดีไหมคะ ว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างที่เกิดขึ้น
บทเรียนแรกที่เราได้เรียนไปก็คืออาทิตย์ใบปาล์มนะคะน้องๆที่เป็นเรื่องราวที่พระเยซูทรงเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มนะคะ
แล้วคนอิสราเอลก็ถือทางอินทผลัม
แล้วก็โบกสรรเสริญพระเยซูที่พระองค์ทรงเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มและบทเรียนต่อไปนะคะก็คืออาหารมื้อสุดท้ายนะคะที่พระเยซูทรงทานร่วมกับสาวกของพระองค์และบทเรียนในวันนี้ค่ะน้องๆที่เราจะมาเรียนรู้กันเป็นบทเรียน ที่มีชื่อว่าการฟื้นคืนพระชนของพระเยซู
และในสัปดาห์นี้ครูสอนก็จะมาแบ่งปันต่อจากการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูในหัวข้อ พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ครูสอนแบ่งปันในวันนี้ จะอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 16 ถึง 20 และพระธรรมกิจการอัครทูตหรือพระธรรมกิจการบทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึง 14 ค่ะ เด็กๆสามารถไปอ่านเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะ
This is Jesus.
Heyo!
Jesus is the Savior of the world and the Son of God. While Jesus was on earth, he taught everyone about God's love. He healed many people from their sickness, performed many miracles like calming storms, and even raised people from the dead.
Wahoo!
But some people did not like what Jesus was doing.
And they put him to death. He died on a cross and was buried in a tomb. For 3 days, Jesus' body laid in that tomb, and it seemed that there was no hope. But very early on Sunday morning, the woman who cared for Jesus went to go visit his body, found that his tomb was empty and that he was no longer there. For he was risen. He was alive.
Woohoo! Huh? Hey-oh! Ah!
And then for the next 40 days, Jesus appeared to his disciples and many others and showed them that he was alive and well. He taught them that what he did was the only way that they could be forgiven and be with God forever. Jesus told his disciples that he did all the things that God had told everyone that he would do, and the disciples understood what he was saying.
Yep, that makes sense.
He told them that he would send the Holy Spirit, just as God had promised to be their helper.
Sounds good.
After Jesus had spent 40 days with the disciples and appeared to many people,
Hey, that's it.
he led the disciples to a place called Bethany. Jesus blessed the disciples and told them to go out and tell the whole world about him and the good news of forgiveness and make disciples of them. Then he said, "Be sure of this, I am with you always, even to the end of the age." Then Jesus was taken into heaven to sit at the right hand of God. Not long after that, the Holy Spirit did come to the disciples to be their helper. The disciples knew that God would truly be with them always. And the Holy Spirit is still with us today, for Jesus promised that he would be with us to the end of the age, and he is.
พระเยซูได้ทรงประทานคำสอนสุดท้ายไว้ให้กับเหล่าสาวกทั้ง 11 คนและเราทุกคนก่อนที่พระองค์นั้นจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เพื่อไปอยู่กับพระบิดาในสวรรค์ สาวกทั้ง 11 คนไปที่ภูเขาในแคว้นกาลิลีที่พระเยซูบอกไว้เมื่อพระองค์ทรงปรากฏพวกเขากราบนมัสการแม้นบางคนยังสงสัยอยู่พระเยซูเสด็จเข้ามาใกล้และตรัสว่า สิทธิอำนาจทั้งสิ้นในสวรรค์และแผ่นดินโลกทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปและนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเราจงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราสั่งพวกท่านไว้และนี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน ท่านจะเต็มด้วยฤทธิ์อำนาจ ท่านจะพูดความจริงเกี่ยวกับเราทั้งในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดีย ทั่วแคว้นซามาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก หลังจากตรัสดังนั้นแล้ว พระองค์ทรงถูกรับขึ้นไป พระเจ้าก็ทรงรับพระองค์ขึ้นไปต่อหน้าต่อตาเหล่าสาวก และมีเมฆคุมพระกายของพระองค์ให้พ้นจากสายตาของเหล่าสาวก เหล่าสาวกกำลังเขม้นดูฟ้า เวลาที่พระองค์เสด็จขึ้นไปนั้น มีชายสองคนสวมเสื้อสีขาวมายืนอยู่ข้างๆเขา ชายสองคนนั้นได้กล่าวว่า ชาวกาลิลีเอ๋ยทำไมจึงยืนจ้องมองฟ้า ท่านได้เห็นพระเยซูถูกรับขึ้นไปยังสวรรค์ พระองค์จะเสด็จกลับมาอีกในแบบเดียวกับที่ท่านเห็นพระองค์เสด็จไปสวรรค์ จากนั้นเหล่าสาวกก็กลับไปที่เยรูซาเล็ม ไปยังห้องชั้นบนที่เคยอยู่และร่วมใจกันอธิษฐาน พร้อมด้วยคนอื่นๆ ทั้งชายหญิง ซึ่งในคำสอนสุดท้ายที่พระองค์ได้ทรงให้กับเหล่าสาวกไว้นั้น พระองค์ได้ทรงต้องการให้เราทุกคนได้ออกไปนำคนต่างๆ มารู้จักพระองค์ และให้เราสอนคนเหล่านั้นให้เดินในทางของพระองค์ แม้แต่เราที่ยังเป็นเด็กๆ เราก็สามารถที่จะนำคนให้มารู้จักพระเยซูคริสต์ได้ค่ะ ด้วยเรานี่แหละค่ะที่เป็นเด็กเล็กๆ เด็กๆว่าเราจะทำได้ใช่ไหมล่ะคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ถึงเราเนี่ยจะยังเป็นเด็กๆนะคะ แต่เราเนี่ยก็สามารถที่จะทำตามคำสอนที่พระเยซูได้ให้กับเราไว้ เช่นเดียวกับที่ผู้ใหญ่ได้ทำเลยนะคะ การที่เราสามารถที่จะนำคนมารู้จักกับพระเจ้าของเราได้ เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะคะเด็กๆ เอ๊ะแต่จะทำได้ยังไงน่ะล่ะคะ ครูสอนจะบอกวิธีให้ค่ะ เราเนี่ยสามารถจะเริ่มต้นได้จากก้าวเล็กๆของเราไงล่ะคะ นั่นก็คือการที่เด็กๆเนี่ยได้ดูคลิปผ่านทางออนไลน์ในทุกสัปดาห์ คลิปที่คุณครูแบ่งปันเรื่องราวของพระเจ้าเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ที่เด็กๆได้ดูกันไป เด็กๆสามารถที่จะกดแชร์คลิปเหล่านั้น ให้กับผู้คนอื่นๆได้ดูได้อีกนะคะ ถ้าเด็กๆดูผ่านช่องทางไลน์เด็กๆก็สามารถที่จะส่งหรือแชร์คลิปนั้น ให้กับเพื่อนๆในไลน์กลุ่มของเราได้ดูได้ แต่ถ้าดูเด็กๆดูผ่านทางเพจ Facebook NGM เด็กๆก็สามารถที่จะแชร์คลิปนั้นให้กับคนใน Facebook ได้ดูคลิปนั้นก็ได้ หรือถ้าเด็กๆดูผ่าน YouTube เด็กๆก็กดแชร์คลิปที่เด็กๆดูนั้นให้กับคนอื่นดูได้อีก เช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมล่ะคะสิ่งเล็กๆเหล่านี้ที่เด็กๆทำเนี่ย เด็กๆสามารถทำได้และเป็นการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้กับคนอื่นๆได้รู้จักพระเยซูคริสต์พระเจ้าของเราได้อย่างง่ายๆยังไงล่ะคะ แต่เอ๊ะยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องอธิษฐานเพื่อคนเหล่านั้นคนที่ยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าที่ไม่เคยได้ดูเรื่องราวของพระเจ้าให้เขาได้ดูให้เขาได้รู้จักพระเจ้าของเรายังไงล่ะคะ นั่นแหละค่ะ แค่นี้ก็เป็นการเริ่มต้นในก้าวเล็กๆของเด็กๆแบบนี้ครูสอนเชื่อว่าเด็กๆทุกคนก็สามารถที่จะทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วเราเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆเพื่อที่จะเติบโตขึ้นเป็นก้าวที่ใหญ่ขึ้นในวันข้างหน้านะคะ และในตอนนี้นะคะครูสอนอยากจะให้เราทุกคนนั้นร่วมใจกันอธิษฐานในสิ่งที่เรากำลังจะทำในการที่จะเริ่มต้นทำตามคำสอนท้ายที่พระเยซูได้ทรงประทานให้กับเราไว้ ที่เราจะเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆของเราที่พระองค์จะทรงโปรดอวยพรเราในสิ่งที่เรากำลังจะทำนะคะ เรามาอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งและสูงสุดในชีวิตของเรา ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงประทานคำสอนให้กับเราทุกๆคนที่จะให้เรานั้นนำไปปฏิบัติตามนำไปทำตามพระเจ้าโดยที่เรานั้นจะทำเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆของเราในการที่จะแชร์คลิปออนไลน์ที่คุณครูได้สอนนั้นให้กับคนอื่นๆที่ได้เรียนรู้และได้รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรามากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะนำคนเหล่านั้นมาถึงพระองค์พระเจ้าขาในการเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรเราพระองค์เจ้าข้าในการที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้และขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรผู้ที่ได้รับรู้เรียนรู้และรับทราบหรือดูคลิปของเราเหล่านั้นด้วยพระเจ้าขาฮาเลลูยาขอบคุณพระองค์สำหรับคำสอนและพระคำที่มาจากพระองค์ในทุกวันพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน กิจกรรมท้ายบทเรียนมาแล้วค่ะเด็กๆกิจกรรมท้ายบทเรียนในสัปดาห์นี้ ตอนที่1ครูสอนจะให้เด็กๆอ่านหรือท่องข้อพระคำในสัปดาห์นี้ในมัทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 19 ส่งคลิปมานะคะในไลน์กรุ๊ปผู้ปกครองหรือจะส่งมาในส่วนตัวให้กับคุณครูก็ได้นะคะรับไปเลยค่ะ10 คูปอง แล้วตอนที่2ค่ะ กิจกรรม พระเยซูเสด็จสู่สวรรค์ค่ะ เป็นกิจกรรมที่เราจะทำร่วมกันนะคะ ถ่ายรูปมารับไปเลยค่ะ 20 คูปองค่ะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ ของรางวัลกำลังรอเด็กๆอยู่นะคะ อย่าลืมส่งการบ้านส่งกิจกรรมท้ายบทเรียนมานะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย เรามาทำพระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็เตรียมกระดาษ ดินสอ ยางลบ กรรไกร สี อีกอย่างหนึ่งที่ครูสอนลืมบอกไป เราต้องมีสกอตเทปหรือเทปกาวด้วยนะคะ เริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็พับกระดาษก่อนนะคะ พับตามแนวยาวนะคะ ให้เป็นครึ่ง แบบนี้นะคะ ใช้กระดาษ reuse ก็ได้นะคะ แล้วตัดให้เป็น2ส่วนค่ะ เด็กๆเล็กนะคะ ที่ยังใช้กรรไกรไม่เก่งหรือไม่แข็งแรงให้ผู้ใหญ่ช่วยนะคะ ได้แล้วค่ะ เราได้เป็น2แผ่นแล้วนะคะ เราจะวาง1แผ่นไว้ก่อนนะคะ เราจะมาวาด1แผ่นแรกก่อนนะคะ เราจะมาวาดก้อนเมฆกันก่อนค่ะ ครูสอนจะใช้ปากกาเมจิกวาดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีปากกาเมจิกใช้ดินสอวาดได้ค่ะ วาดก้อนเมฆของเรานะคะ ได้แล้วค่ะ ก้อนเมฆของเรา จากนั้น ครูสอนก็จะเขียนข้อท่องจำของเราในสัปดาห์นี้ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาระบายสีกันค่ะ บางจางๆเบาๆ ให้ก้อนเมฆของเรานั้นมีสีสันนิดนึง นี่นะคะ เมื่อเราระบายเสร็จแล้วเราก็จะตัดค่ะ ตัดตามรอยที่เราวาดไว้เลยนะคะ เมื่อเราได้ก้อนเมฆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาวาดพระเยซูด้วยกันค่ะ เรามาวาดพระเยซูด้วยกันนะคะ เยซูของเรามีผมหยักๆด้วยค่ะ ได้แล้วนะคะ เรามาระบายสีพระเยซูด้วยกันค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พระเยซูของเรา เดี๋ยวเรามาประกอบกันค่ะ เราก็ต้องมีเชือกนะคะ เอาความยาวพอประมาณนะคะ ผูกปมนิดนึงเพื่อไม่ให้มันหลุด ทั้งสองฝั่ง ถึงจะไม่ผูกก็ได้นะคะ แล้วเราก็ติดลงไปค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ติดที่ก้อนเมฆ เสร็จแล้วค่ะ พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของเรา เด็กๆอย่าลืมมาทำและส่งครูสอนกันนะคะ
มีความเชื่อ
และรอคอย
เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube Ngm Jaisamarn ด้วยนะคะ